สวัสดีครับ ผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับ วันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถ อ่าสี่ประตูนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น ISUZU Hi-Lander นะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ สี่ประตูนะครับ ยกสูง ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อนสบายนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็น ISUZU DMAX สามพัน นะครับ เครื่องระบบระบบเครื่องนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ จะเป็น Isuzu ปี สองพันหก ปลายปลายปีนะครับ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับ มาตรฐานโรงงานมาให้เลยนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้นะครับ ถือว่าสภาพรถนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณแสนแปดแสนแปดหมื่นกิโลนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้จะเป็นปี สองพันหก ปลายปลายปีนะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกมามาตรฐานเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางก็จะเป็นยาง สองสี่ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ นี่นะครับ ยางใหม่นะครับ ปลายปี ยี่สิบ นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ครับ Isuzu Hi-Lander สี่ประตูนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของภายในรถนะครับ นี่นะครับ ภายในรถสำหรับนี่นะครับ จะเป็นประตูหน้าฝั่งขวานะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มาตรฐานนะครับ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้าอยู่สี่บานนะครับ มีเซ็นทรัลล็อก เปิดปิดเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยนะครับ รถของเรานี้เราจะเน้นรถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับสำหรับ Isuzu Hi-Lander คันนี้นะครับ ปี สองพันหก ปลายปีนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ประตูประตูหลังขวานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ มาตรฐานเดิมโรงงานนะครับ ของเราเราจะเน้นรถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ ซอกซอกประตูนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับ จะเป็นตัว Hi-Lander นะครับ ปี สองพันหก ปลายปลายปีนะครับ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นตัว Minor Change นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ระบบเครื่องยนต์จะเป็น i-Tech นะครับ มี Airbag เอ บี เอส มาให้ถือว่าค่อนข้างครบนะครับในส่วน Airbag เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์ Common Rail สามพัน นะครับคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับจะเป็น จะเป็นโครเมียมมาให้นะครับมาตรฐานโรงงานเลยนะครับสำหรับตัว Hi-Lander คันนี้นะครับถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนของด้านป้ายทะเบียนรถนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นป้ายกรุงเทพนะครับ คันนี้ นะครับ ในส่วนของ ด้านซ้ายรถนะครับ นี่ครับรถเราก็จะเน้นเดิมนะครับ นี่นะครับเดิมจากโรงงานรถคันนี้ยังไม่ทำการล้างเลยนะครับมาตรฐานเลย นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมนะครับ ประตูหน้านะครับในส่วนของประประตูหลัง ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับเสียงปิดประตูยังเพราะอยู่เลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็ก เอ บี เอส ถือว่าค่อนข้างครบหมดนะครับ คันนี้สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้าง อ่า ก็ปรับเป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้หมดนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพามาชมภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับจะเป็น Isuzu D-Max ปี สองพันหก ปลายปีนะครับ อ่าในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับอ่า อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับจะเป็นเครื่องยนต์อ่าระบบ Common Rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน อ่า สามพัน นะครับผมนี่นะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ ในด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมี Airbag เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับพวงมาลัย Power นะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ดูจากสภาพเครื่องนะครับถือว่าค่อนข้างสวยมากนะเครื่องยังแห้งแห้งอยู่เลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านฝากระโปรงรถนะครับก็ รถปี ศูนย์หก นะครับ น็อตฝาโปรงยังไม่มีแกะเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ น็อตฝาโปรงเดิมนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ดูคานหน้านะครับคานหน้านะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ หมุดเดิมนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในส่วนของราคา เราตั้งขายอยู่ที่สี่เอ้ย สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นปี สองพันหก นะครับได้ตัวยกสูงได้ เกียร์ออโต้มาตรฐานเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมพาชมในส่วนภายในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวผมนะครับจะพาชมนะครับภายในรถนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับจะเป็นปี สองพันหก นะครับ สองพันหก ปลายปลายปีนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail แล้วนะครับเครื่องยนต์ สามพัน สามพัน ซีซีนะครับในส่วนของเกียร์นี่คือเป็นเกียร์ออโต้มาตรฐานโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของภายในรถนะครับถือว่ารถคันนี้ สภาพภายในห้องภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าค่อนข้างเดิมนะครับดูจากสภาพเบาะนะครับ ผมต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับดูจากภาพเบาะนะครับถือว่าค่อนข้างเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับคันนี้ก็จะเป็น หนังแท้นะครับหุ้มหนังแท้มาเรียบร้อยนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ISUZU DMAX นะครับรุ่นท็อปนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาบิดกุญแจนะครับมาตรวัดจะเป็นเรืองแสงนะครับเข็มมันต้องตวัดกลับก่อนนะครับ นี่นะครับเข็มตวัดกลับก่อนนะครับ มาตรวัดเรืองแสงจะเป็นสำหรับตัวท็อปนะครับ สำหรับ D-Max คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับราคาอยู่อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมี Airbag มาให้สองใบนะครับ นี่นะครับ Airbag สองใบเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบ เอ บี เอส ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับ Book Service มีมาให้ครบหมดเลย นี่นะครับในด้านเครื่องเสียงนะครับ มีนาฬิกานะครับมีที่เก็บของมาให้นี่นะครับ แอร์ ในโหมดของเกียร์ออโต้นะครับก็จะมีโหมดอ่า พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับหรือเป็นโหมด Power นะครับเพื่อให้รถในการขับเนี่ยแรงขึ้นนะครับ เป็นโหมด Power นะครับนี่นะครับ อันนี้เบรกมือนะครับ ในส่วนของนี่นะครับกระจกมองข้างนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็ปรับปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดเลยนี่นะครับ นี่นะครับ กระจกหลังนะครับขึ้นลงปกตินะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าถือว่าใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับราคาก็ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพรถถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ ในด้านด้านบนหลังคานะครับก็จะมีที่ใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับปี สองพันหก ปลายปลายปีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าที่หารถดีดีๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น D-Max อ่าคันนี้จะเป็นปี สองพันหก ปลายปลายปีแล้วนะครับ จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาตรฐานโรงงานนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ สามพัน ระบบ common rail นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ Airbag เอ บี เอส ถือว่าครบหมดนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้า central lock กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ วันนี้เรามานำเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับสำหรับผ่อน ห้า ปีนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้ ราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วลูกค้าที่สนใจรถนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ ในส่วนของยางยางก็ใหม่ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันหก ปลายปลายปีนะครับ ถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับ หรือลูกค้านะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสะ ไม่สะดวกมานะครับ เราก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ หรือลูกค้าที่ต้องการยื่นจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็มีไฟแนนซ์ บริการถึงบ้านท่านเลยนะครับ รถของเรานะครับ เรารับประกันให้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ หรือลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับก่อนได้นะครับ สำหรับในส่วนของป้ายทะเบียนรถนะครับ ในส่วนของป้ายทะเบียนรถเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายให้เป็นป้ายกรุงเทพให้เรียบร้อยนะครับ หรือลูกค้าต้องการมีความประสงค์อยากเปลี่ยนเป็นป้ายต่างจังหวัด เราก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นป้ายต่างจังหวัดให้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ ก่อนอื่นเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับ